วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซมบูมอนเต็งประจำวันอังคารที่ 13 พฤษภาคมนะครับ วันนี้บอลไม่เยอะฮะ แต่ว่าลาลิก้าลีกสเปนเตะกัน 3 คู่เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอยู่กันที่สเปนยาวๆเลยนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตอัปเดตผลงานเมื่อวานสักนิดหนึ่งนะครับผมให้ไปทั้งหมด 3 คู่ 4 บินนะครับ ตัวแรกครับผมให้อยู่รองโรม่าราคาครึ่งลูกนะครับ ตัวนี้จบโรม่าแพ้ 1-2 โดนนะครับผม ตัวที่ 2 นี่ให้อยู่ต่อเชฟยูนะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับจบเชฟยูชนะ 3-0 ตัวนี้กินเต็มนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมบอลบราซิลรอบเช้าผมให้อยู่ 2 บินนะฮะคือรองเซราราคาครึ่งลูกพ่วงด้วยสกอร์ต่ำ2ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับจบ 0-0 ครับผมกินเต็มทั้ง 2 บินเลยนะฮะทั้งรองเซราครึ่งลูกแล้วก็สกอร์ต่ำ2ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เพราะฉะนั้นก็ถือว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผม 4 บินเนี่ยเข้า 3 หลุด 1 นะครับผมแหมพอเข้าวันธรรมดาเมื่อไหร่ส่วนใหญ่ผลงานชอบดีนะอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับผม อ่ะโอเคนะประมาณนี้นะครับส่วนฟุตบอลวันนี้ 3 คู่นะครับผมเป็นบอลสเปนทั้งหมดเลยนะครับเตะเที่ยงคืนตี 1ตี 2 ครึ่งเรียงตามลำดับตามนี้เลยนะครับ3คู่นี้กิจการทายผลสกอร์ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับผมใครทายสกอร์ถูกหมดรับไปเลยครับ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ 10,000 บาทสำหรับ VIP นะครับคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ครับผมเป็นคู่รอบตี 1ตรงนะครับเรอัลโซซิแดดกับเซลตาบีโก้ทายคู่นี้ถูกรับ 100 บาทครับสำหรับขาจรและ 300 บาทสำหรับ VIP ครับผมใครยังไม่ได้สมัคร VIP อยากลุ้นเงินหมื่นทุกวันแบบนี้ครับผมทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยทาง Line @bomb88 นะครับหรือว่าใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาดีๆสักเว็บหนึ่งครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้การเงินมั่นคงปลอดภัยฝากถอนรวดเร็วทักมาพูดคุยสอบถามมาได้เช่นกันที่ Line @bomb88 นะครับและอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมครบ 20,000 Subscribe แล้วนะครับผมเดี๋ยวแมตช์สุดท้ายของ Premier League นะครับผมจะจัดกิจกรรมนะครับ3คู่แจก 20,000 สำหรับ VIP ย้ำนะฮะ3คู่แจก 20,000 สำหรับ VIP นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัคร VIP แนะนำให้สมัครด่วนเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับผมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานเซียบูมอนเต็งกันสักหน่อยนะครับก็อยากจะได้ 30,000 ซับแล้วนะเพิ่งได้ 20,000 ไปสดๆยังไงฝากด้วยละกันเราอยู่กันมาเนี่ยเข้าปีที่ 4 เข้าปีที่ 5 แล้วนะครับผมก็อยากให้อยู่กันต่อแบบยาวๆไปเลยนะครับโอเคตามนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ไปดูฟุตบอลสเปนกันทั้ง 3 คู่ดีกว่าชิลๆเบาๆกันไปครับไป ขออนุญาตไล่เรียงตามเวลากันเลยนะครับผมรอบเที่ยงคืนตรงครับเป็นเรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านเจอกับกีโรนานะครับก็เป็น 2 ทีมที่ฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับแต่บายาโดลิดเจ้าถิ่นหนักหน่อยครับเพราะว่า เป็นบ๊วยเลยนะฮะคือตกชั้นไปตั้งแต่หลายแมตช์ที่แล้วแล้วนะครับปัจจุบันนะครับผมพวกเขาเนี่ยรั้งอยู่อันดับ 20 บ๊วยสุดครับ35 นัดมีเพียงแค่ 16 คะแนนเท่านั้นนะฮะยิง 26 เสีย 85 ประตูได้เสียติดลบถึง 59 ลูกเลยทีเดียวครับผม ก็ไม่มีอะไรต้องลุ้นนะครับสำหรับบายาโดลิดนะฮะส่วนกิโรนาครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 15 นะครับ35 นัด 38 คะแนนยิง 41 เสีย 53 ประตูได้เสียติดลบ 12 ครับผมแต้มเนี่ยยังถือว่ามีลุ้นตกชั้นอยู่นะครับเพราะว่าห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เนี่ยกิโรนาเก็บชัยชนะได้นะครับผมพวกเขานี่ก็ต้องเรียกได้ว่าแทบจะการันตีนะแทบจะนะแต่ยังไม่การันตีซะทีเดียวแต่ว่าแทบจะอยู่รอดปลอดภัยใน ลีกสูงสุดต่อไปแน่ค่อนข้างแน่นะครับผมเป็นกำลังใจกิโรน่าหน่อยละกันนะฮะถ้าเทียบฟอร์มกับฤดูกาลก่อนนี่โอ้โหต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับเพราะปล่อยตัวหลักๆออกไป 5 นัดหลังสุดของกิโรนาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้บียาเรอัล0-1 ชัยชนะนัดเดียวที่มีครับคือเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กา1-0นะครับเกมในบ้านนะครับยังถือว่ามีชนะให้เห็นบ้างครับแต่เกมเยือนนะครับต้องบอกเลยว่าเน่าสนิทจริงๆนะฮะคือถึงณขณะนี้นะครับผมพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครในเกมเยือนมาแล้ว8เกมติดต่อกันนะครับจากการแพ้ 6ครับเสมอ2นะครับผม8เกมติดเลยนะเกมเยือนไม่ชนะใครเลยครับแต่ขอไปแต่บายาโดลิดเจ้าถิ่นเนี่ยอันนี้หนักกว่าเยอะนะครับ5นัดหลังสุดแพ้รวดครับถ้าเกิดสมมติยังไม่พอใจนะครับนอกจาก5นัดหลังสุดแล้วไปไกลกันนั้นหน่อยครับ10นัดหลังสุดชนะนี่เลิกคุยไปได้เลยครับไม่มีสักเกมครับเสมอแค่1แพ้ถึง9นะฮะโอ้โหอันนี้คือผลงาน10นัดล่าสุดนะครับ ไกลกว่านั้นไหม15นัดล่าสุดครับผมเสมอ1แพ้14ครับโอ้โหโคตรโหดฮะฟอร์มบายาโดลิดนี่แบบแม่งบัดซบมากๆเลยนะฮะเกมในบ้านนี่ก็แพ้มา4เกมติดต่อกันแล้วนะครับโดนยิงประตูเยอะยับกระจุยกระจายครับไม่ไหวเลยครับผมเจอกันแมตช์แรกครับที่บ้านกิโรนาช่วงต้นฤดูกาลเป็นกิโรนาถล่มเอาชนะไปได้ก่อน3-0นะครับเอาจริงๆบอลคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่จะบ้านใครบ้านมันนะแต่ฤดูกาลนี้ผมพูดตรงๆดูแล้ว น่าจะรอดยากนะครับสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้ง2ทีมนะครับผมทั้งฝั่งบายาโดลิดเจ้าถิ่นก่อนตัวเจ็บก็เยอะนะและเป็นตัวหลักด้วยนะครับผมโจเซฟไอดูนะฮะกองหลังทีมชาติกาหน้าตัวหลักของพวกเขาเจ็บนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมยังมีทางด้านของซันโกยูริชครับล่าสุดมาเจ็บเพิ่มอีกแล้วสำหรับกองกลางโครแอตนะครับผมตัวเจ็บเยอะอยู่แล้วมันเจ็บเพิ่มอีกครับกองหลังตัวหลักอีกหนึ่งตัวอย่างฮาเวียร์ซันเชสเจ็บนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของดาวิดตอเรสก็เจ็บด้วยนะฮะก็เอาเป็นว่า มีเจ็บเพิ่มอีกก็คือในรายของกองกลางโคแอตที่บอกไปนะครับพูดตรงๆเลยว่าดูด้วยสายตาตอนนี้นี่นึกไม่ออกเลยว่าจะพึ่งพาใครดีนะครับกองหน้าอย่างมามาดูซิลล่าเองเนี่ยใช้ได้นะแต่ว่ามันไม่มีตัวคอยป้อนนะครับผมนอกจากอีวานซานเชสที่พอเล่นใช้ได้คนเดียวนอกนั้นก็โอ้ธรรมดากันหมดครับเน่ากันทั้งทีมนะครับผมอ่ะมาดูกิโรน่าบ้างครับฤดูกาลนี้ก็น่าเห็นใจครับปล่อยตัวหลักไปตัวเจ็บแม่งก็เยอะตามมาด้วยนะครับแถมกองหน้าที่ยืมมานะอย่างไบรอันกิลเองเนี่ยที่ฟอร์มกำลังดีก็ดันมาเจ็บยาวซะอีกนะครับผมไหนจะยังเกลเฮเรราวันนี้ติดโทษแบนนะครับผมโดนใบเหลืองครบ5ใบ เช่นเดียวกับกองหลังอย่างลาดิสลาฟ เครซี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรายที่ติดโทษแบนด้วยเหตุผลเดียวกับเอเรรานะครับดอนนี่ฟันเดอร์บีทก็ดันมาเจ็บซะอีกนะครับผมตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะกิโรนานะครับต้องไปขุดทางด้านของคริสเตียนสตูนี่ครับกองหน้าวัย 37 ปีขึ้นมาใช้เป็นกองหน้าตัวหลักในช่วงหลังๆนะฮะถามว่าเล่นได้ไหมก็แกก็เล่นใช้ได้อยู่นะครับผมเล่นร่วมกับปอตูแล้วก็วิกเตอร์ซิกันคอฟนะครับขณะที่เกมกลางก็จะมีทางด้านโอเรลโรเมอูเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะฮะก็เอาตรงๆครับผมกิโรนาก็ไม่ใช่ว่าดีครับแต่ว่าก็ดีกว่าบาเยโดลิดเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะคือเจ้าถิ่นเองเนี่ยคือตกชั้นแบบ 100% เป็นทางการไปตั้งนานแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าบาเยโดลิดเองวันนี้เนี่ยน่า จะสู้กิโรนายากนะเพราะกิโรนาเองก็ยังต้องเล่นเพื่อดิ้นรนต่อไปนะครับผมถึงแม้ว่า head to head ของ บาเยโดลิดนะครับผมในการเจอกับกิโรนาเนี่ยจะผลงานดีกว่าก็ตามนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านนะครับผมบาเยโดลิดเนี่ยชนะ 8 เสมอ 2 นะครับผมจาก 10 เกมในบ้านหลังสุดที่เจอกับกิโรนาเอาง่ายๆเลยคือ 10 เกมหลังสุดที่เปิดบ้านเจอกิโรนาพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับแถมชนะ 8 เสมอ 2 นี่ถือว่า head to head ดีกว่ามากนะครับแต่ด้วยความที่ผลงานมันแย่ครับฤดูกาลนี้อย่างที่กล่าวไปว่า 16 เกมหลังสุดเสมอ 1 แพ้ 15 ครับคือมันบัดซบเกินไปจริงๆนะฮะก็เลยมองว่าถ้าเราอยู่กับปัจจุบันกิโรนาก็ยังดูดีกว่ามากมายมหาศาลเลยจริงๆนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นพวกเขาอาจจะไม่ได้ดีนะฤดูกาลนี้ต้องมาหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมแล้วคุณภาพทีมเกรดทีมก็ยังดูดีกว่าทางฝั่งบายาโดลิดอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมเชื่อว่ากิโรนาครับน่าจะใส่ ความประสิทธิภาพที่มันดีกว่านะครับบุกมาเฉือนเอาชนะบายาโดลิดได้ในท้ายที่สุดนะครับเรเปิดต่อมาจะแพงซะหน่อย1ลูกถ้วนนะฮะแต่คือในเมื่อเราอ่านว่ากิโรนาชนะแน่ๆนะครับต้องลุ้นเอาว่าจะชนะกี่ลูกผมว่ามันก็เลยแค่เจ้ากับเจี๊ยนะคู่นี้ขอเลือกต่อทางฝั่งกิโรนาทีมเยือนราคา1ลูกถ้วนนะครับ ถัดมาคู่ที่2ครับคู่หลักของเราในคลิปนี้เตะตีหนึ่งตรงนะครับเรอัลโซซิแดดเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโก้ครับผมก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าฤดูกาลนี้ทางฝั่งทีมเยือนเซลตาจะมีผลงานในลีกที่ดีกว่าโซซิแดดนะครับผมก็ปัจจุบันครับทีมเยือนเซลตาครับอยู่อันดับที่7นะครับพื้นที่ของยูโรป้าลีกครับ35นัด49คะแนนยิง 5-5 เสีย 5-4 ประตูได้เสียบวก1นะครับแต่ถ้าพิจารณาจากตรงนี้แล้วเนี่ยพวกเขายังมีโอกาสร่วงอยู่นะครับเพราะว่าทีมที่อยู่ข้างล่างอย่างราโยเอยมายอร์กาบาเลนเซียโอซาซูนาหรือแม้แต่ทางฝั่งของโซซิแดดเองเนี่ยก็ตามหลังเซลตาบิโก้ไม่กี่แต้มเท่านั้นนะครับขณะที่โซซิแดดเองอย่างที่บอกไปนะครับผมก็ยังมีลุ้นในพื้นที่ตรงนี้อยู่ครับปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่12นะครับ35นัด43คะแนนครับยิง32เสีย41ประตูได้เสียติดลบ9ถ้าเอาแค่เฉพาะในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอะไรก็ได้นะครับผมก็มีลุ้นอยู่นะเพราะห่างจากราโยทีมอันดับ8นะครับเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นกับแมตช์การแข่งขันที่เหลืออีก3เกมก็ยังถือว่าพอไล่ได้อยู่อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ายังมีลุ้นนะครับคือช่วงหลังต้องยอมรับว่าโซซิแดดฟอร์มไม่ค่อยดีครับผมเสมอ2แพ้3จาก5เกมหลังสุดนะครับเสมอสลับแพ้มาเรื่อยเลยนะฮะแต่ก็เข้าใจได้นะเจอแต่ของแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละเกมนะฮะเอาเป็นว่าโซซิแดดช่วงหลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วกันสรุปให้เลย ส่วนเซลตาบีโก้ครับเป็นประเภทมาติด speed นะครับในช่วงท้ายครับผมแต่ว่าช่วงหลังก็เริ่มมีสะดุดได้เห็นเหมือนกันครับเพราะว่า 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดเพิ่งทำได้ดีครับเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าไปได้3-2 จริงๆมันจะมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยไร้พ่ายติดต่อกันประมาณ 7-8 เกมนะครับจนกระทั่งในช่วงหลังเริ่มมีแพ้ให้เห็นกันบ้างแล้วนะครับผมประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่เกมที่แพ้ครับแพ้บาร์ซ่าแพ้มาดริดนะฮะบอกไปก่อนว่าไม่ได้แพ้เกมแบบ ไม่ได้แพ้เกมน่าเกลียดอะแล้วแพ้บาร์ซ่า 3-4 แพ้มาดริด 2-3 อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน แมตช์แรกครับเตะที่บ้านของเซลตาบิโก้เจอกันก่อนนะครับเป็นเซลตาเอาชนะไปได้2-0นะครับก่อนฤดูกาลนี้โซซิดาผลงานไม่ค่อยดีอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเทียบกับเซลตาเนี่ยดีกว่านะครับตัวเจ็บตัวแบนวันนี้นะครับผมทั้งฝั่งของโซซิดาครับยังคงไม่มีดาเยฟเอเกอร์นะครับเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติโมร็อกโกตัวหลักที่บาดเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับเช่นเดียวกับเกมรุกครับอย่างโอริออสการ์ซันนะครับผมก็ยังไม่หายจากการบาดเจ็บเช่นกันนะเจ็บมาได้ประมาณเกือบเดือนละกองกลางทีมชาติรัสเซียครับอาเซนซาคายานก็ยังคงเจ็บปิดเทอมยาวนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของเชโรโดเบเกอร์นะครับกองหน้าทีมชาติสุรินามตัวสำรองตัวนี้ก็เจ็บอยู่เช่นกันนะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าก็ขาดกองหลังกับกองหน้าไปอย่างละหนึ่งแหละที่เป็นตัวหลักจริงๆนะฮะขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับเซลตาบิโก้วันนี้มาโกสอลอนโซครับกองหลังตัวเก่าลงสนามไม่ได้นะฮะแมตช์ก่อนโดนใบแดงไปเพราะฉะนั้นวันนี้ติดโทษแบนนะครับผมตัวถัดมาครับกองหน้าตัวทีมชาติโมร็อกโกชุด U21 อย่างโจนส์เอลอับเดลลาอุยนะครับโดนเรียกติดทีมชาตินะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่สามารถช่วยทีมได้เช่นกันครับส่วนตัวที่เหลือตัวเจ็บเนี่ยอย่างเจลสันหรือคาร์ลสตาเฟลไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีเอาเป็นว่าเซลตาบิโก้ผมว่าสภาพทีมโดยรวมนะมองแล้วเนี่ยดูดีกว่าโซซิแดดเล็กน้อยนะครับผมไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันสักหน่อยดีกว่านะเริ่มที่ทางฝั่งทีมเยือนเซลตาบิโก้ก่อนเลยครับผมทางด้านของ กุนซือครับคลาดิโอกิราเดสครับวันนี้ใช้ 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นวิเซนเต้กูเอต้านะฮะเซนเตอร์ฮาฟ3ตัวครับจะเป็นทางด้านของโยเอลลาโก้นะครับผมเล่นร่วมกับฮาวิโรดีเกสแล้วก็ทางด้านของมิไฮโลริสติกนะครับแผงกลาง4ตัวครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นทางด้านของเซอร์กิโอคาเรรานะฮะฝั่งซ้ายเป็นฟรานโกเคอร์วีตรงกลางเป็นฟรานเบลทรานะครับจับคู่กับฮูโก้โซเตโลนะครับ3เกมรุกครับนำทัพโดยบอกาอีเกลเซียสแน่นอนนะครับประกบด้วยทางด้านของอีแกนโลซาดากับทางด้านของอัลฟอนส์กอนซาเลสนะครับก็วันนี้ต้องลงมาแทนเอลอับเดลลาอุยนะครับส่วนทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับผมเรอัลโซซิแดดครับของกุนซือบาเรเนเซียนะครับวันนี้ใช้ระบบ 4-3-3 ครับเล่นเกมรุกนะครับผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซ์เรมิโรครับจะนะครับเป็นทางด้านของซูเบเดียครับยืนคู่กับทางด้านของจอห์นมาตินนะฮะแบ็คขวานะครับเป็นทางด้านของฮามารีตาโอเร่ครับแบ็คซ้ายเป็นไอเฮนมุนยอสนะครับกลาง3ตัวครับเป็นไบรซ์เมนเดสมาตินซูบีเมนดี้แล้วก็ลูกาซูซิชนะครับ3เกมรุกวันนี้ชุดใหญ่ครับทาเคฟูสะคูโบะ แล้วก็ทางด้านของไอ้อะไรอะเซร์คิโอโกเมสนะครับผมกับมิเกลโอยาซาบาวนะครับก็ชุดใหญ่เลยครับโซซิแดดนะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังครับต่อให้ชุดใหญ่แค่ไหนฟอร์มก็ยังไม่ดีอยู่ดีเสียประตูค่อนข้างง่ายนะครับแล้วเจอเซลต้าเนี่ยช่วงหลังฟอร์มถือว่าดีใช้ได้ด้วยบอกตรงว่าเหนื่อยนะครับผมโอเคครับในส่วนของโซซิแดดเองยังถือว่ามีเกมในบ้านที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะแต่ว่า2เกมในบ้านหลังสุดก็ไม่ชนะใครเหมือนกันแล้ว5เกมในบ้านหลังสุดเนี่ยก็ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ถึงที่สุดแล้วผมยังรู้สึกว่าผมไว้ใจโซซิแดดมากกว่านะด้วยเรื่องของสถิติอะไรต่างๆนานาเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยยังดูดีนะครับเซลตาบิโก้เองเนี่ยโอเคแหละฟอร์มช่วงหลังดีมากก็จริงแต่ว่าก็แพ้ไป3จาก5เกมหลังสุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกมรับนะฮะดังนั้นแล้วผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยโซซิแดดดูแล้วน่าลงทุนมากกว่านะด้วยความที่เล่นในบ้านและเกมรุกเนี่ยลงสนามมาได้ครบนะครับเชื่อว่าวันนี้น่าจะเฉือนชนะเอาไปได้ในท้ายที่สุดนะหรืออย่างแย่ก็แค่เสมอนะครับเลยเปิดต่อมาไม่แพงด้วยครึ่งขออภัยปปนะครับผมก็เสมอเสียครึ่งชนะกินเต็มครับเชื่อว่าโซซิแดดไม่ตายคาบ้านนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะไปได้นะฮะจบ 1-0 2-1 ประมาณนี้ครับคู่นี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นโซซิแดดราคาปปนะครับ ถัดมาคู่สุดท้ายครับผมตี 2:30ครับเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับลาสพามัสนะครับผมก็เป็น 2 ทีมที่อยู่ท้ายตารางเช่นกันนะครับทั้งฝั่งลาสพามัสทีมเยือนก่อนปัจจุบันเป็นรองบ๊วยครับ35นัด32คะแนนยิง40เสีย57ประตูได้เสียติดลบ17ลูกนะครับพวกเขายังมีโอกาสรอดตกชั้นอยู่นะคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยอยู่3คะแนนนะครับเหลือแมตช์อีก3เกมถือว่ามีลุ้นนะครับส่วนเซบีย่าครับก็ยังต้องลุ้นต่อไปนะอยู่อันดับที่16นะครับมี38คะแนนจากการลงสนาม35นัดครับยิง39เสีย49ประตูได้เสียติดลบ10นะครับผมพวกเขาก็ยัง มีลุ้นตกชั้นอยู่นะคะแนนห่างจากโซนตกชั้นมีแค่4คะแนนเท่านั้นนะครับก็ต้องสู้ต่อไปสำหรับทั้ง2ทีมนะครับเป็นว่าช่วงหลังเซบีย่าฟอร์มไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยไร้ชัยชนะนะครับจากการเสมอ2แล้วก็แพ้3เกมครับและถึงณขณะนี้พวกเขาไม่ชนะใครมา8เกมติดต่อกันแล้วครับจากการแพ้6เสมอ2นะครับเสียประตูเยอะมากๆครับผมส่วนทางฝั่งของลาสพามัสเองนะครับ3นัดหลังสุดก็แพ้รวดเช่นกันนะครับผมแต่อย่างน้อยครับก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขายังเก็บชัยชนะได้นะ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ2แพ้3นะครับแต่3เกมหลังสุดเนี่ยคือการแพ้รวดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีพอๆกันนะครับเจอกันแมตช์แรกที่บ้านของลาสพามัสเนี่ยก็จบลงด้วยการเสมอกันไป2-2นะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเทียบผลงาน head to head ภาพรวมครับเซบีย่าดูดีกว่าชัดเจนแน่นอนนะจ๊ะสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมวันนี้นะครับผมเซบีย่าเจ้าถิ่นก่อนนะครับก็ตัวเจ็บจะมีตองกายเนียนซูนะครับผมที่บาดเจ็บอยู่เช่นเดียวกับ ทางด้านของเอเกอร์อดัมนะครับกองหน้าไนจีเรียนซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีตัวแบนเพิ่มมา1ตัวครับในวันนี้คืออีซักโรเมโรครับอันนี้ถือว่าเป็นกองหน้าตัวหลักที่ใช้ประจำนะครับวันนี้ก็จะขาดกำลังหลักในเกมรุกไปนะฮะขณะที่ยังต้องรอเช็คฟิตอีกหลายตัวไม่ว่าจะเป็นชีบิวโซหรือว่าจะเป็นทางด้านของอัลเบิร์ตซัมบี้โลกองกานะครับที่ต้องดูว่าจะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมลงสนามได้หรือเปล่านะโดยเฉพาะยิ่งในแรงของชีบิวโซนี่แหมต้องใช้จริงๆนะครับผมซึ่งถ้าลงสนามไม่ได้นะครับวันนี้เกมรุกก็จะเป็นทางด้านของกาเซียปัสกาลนะครับยืนหน้าเป้าต่อไปโดยมีทางด้านของดูดี้ลูเกบากิโอ ปีเก้เฟอร์นันเดสแล้วก็ซูโซนะครับคอยเป็นตัวสนับสนุนนะฮะนาทีนี้เนี่ยซูโซน่าจะดูดีสุดในทีมนะครับผมถ้าดูจากฟอร์มนะฮะขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับวันนี้ลาสพามัสตัวเจ็บมี2ตัวครับซึ่งเจ็บมาตั้งนานแล้วนะครับก็คือฟาบิโอซิวานะครับผมกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสนะฮะแล้วก็ในรายของคีรันโรดิเกสนะครับผมที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผมก็แทบจะไม่ได้ลงอยู่แล้วนะฮะนอกนั้นลงสนามก็ได้ทั้งหมดครบครันเลยนะครับโดยเฉพาะกองหน้าที่เคยเล่น Premier League อย่างทางด้านของโอลิเวอร์แบ็กเบอร์นี่นะครับผมวันนี้ลงสนามแน่นอนเล่นร่วมกับซันโดร รามิเรสนะครับแล้วก็เกมกลางมีโฮเซ่คาบัญญาเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะฮะเอาตรงๆลาสพามัสเองเนี่ยผมว่าฟอร์มดีกว่าทางด้านของเซบีย่าในช่วงหลังๆนะครับเพียงแต่เซบีย่าวันนี้ได้เปรียบตรงที่ได้เล่นในบ้านเท่านั้นเองแต่เกมในบ้านพวกเขาเองก็ไม่ชนะใครมาโอ้โห ขอโทษนะฮะหลายเกมมากครับ5เกมหลังสุดเสมอ3แพ้2ครับย้อนกลับไป8เกมหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านนะครับผมเสมอ5แพ้3ครับยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะฮะขณะที่เกมเยือนของ ทางด้านลาสพามัสครับ5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2แล้วแพ้แบบเฉือนๆนะเจอบินเบาอะไรพวกนี้ผมว่าใช้ได้นะเอาแบบว่าวันนี้ลาสพามัสผมบอกตรงว่ามีมุมเสมออยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเทียบกับฟอร์มช่วงหลังแล้วเนี่ยมัน down ลงมาด้วยกันทั้งคู่แต่ทางด้านเซบีย่าเนี่ยแอบ down เยอะกว่าอยู่เหมือนกันนะครับและการดิ้นรนเนี่ยเซบีย่ามันเสมอได้นะครับผมไม่ได้กระทบอะไรมากแต่ลาสพามัสเสมอไม่ได้นะครับต้อง3คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นอีกทีมนึงมันจะตั้งใจเล่นมากกว่าผมก็เลยรู้สึกว่าอยากลงทุนกับทีมที่มันดูแล้วมีผลมากกว่านะครับอัตราต่อรองเปิดมาครับเจ้าถิ่นต่อครึ่งลูกคู่นี้ขอเลือกอยู่รองลาสพามัสละกันวันนี้ผมว่าจบ 0-0 หรือ 1-1 นะน่าจะเสมอกันไปนะครับอยู่รองลาสพามัสราคาครึ่งลูกครับ เรียบร้อยครับครบถ้วนในวันนี้นะครับ3คู่3บินครับดังต่อไปนี้ครับทวนอีกรอบนะคู่แรกอยู่ต่อกิโรนาราคา1ลูกนะครับคู่ที่2ครับอยู่ต่อโซซิเดตราคาปอปอครับ และคู่ที่3นะครับอยู่รองลาสพามัสราคาครึ่งลูกนะครับ3คู่3บินประมาณนี้เดี๋ยวมาเช็คกันบ้างกันว่าวันนี้จะบวกอีกเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า ช่วงหลังๆอย่างที่บอกไปนะวันธรรมดานี่ฟอร์มดีมากเลยเสาร์อาทิตย์หมาไม่แดกครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะฮะอ่ะรอติดตามกันแล้วกันนะครับพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์กันด้วยย้ำอีกทีนะครับวันนี้คู่หลักคู่ปลอบใจของเราคือโซซิเดตกับเซลตาบีโก้นะครับใครยังไม่ได้สมัคร VIP ชิงเงินหมื่นทุกวันแบบนี้ทักมาหลังไมค์ได้เลยและแอดบอม88นะครับและยิ่งใครสมัคร VIP ตอนนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเพราะแมตช์สุดท้ายนะครับจะได้ลุ้นชิงเงิน 20,000 ด้วยครบรอบ ฉลองครบรอบ 20,000 Subscribe นะครับเพราะฉะนั้นสมัครด่วนนะครับทุกคนครับรวมถึงเพื่อนๆที่กำลังหาเว็บไซต์ลงทุนตอนนักกีฬาดีๆสักเว็บหนึ่งครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะฮะการเงินมั่นคงปลอดภัยฝากถอนรวดเร็วนะครับผมทำตรงนี้มาเนี่ยเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับก็ไว้ใจได้แน่นอนมาเป็นครอบครัวเดียวกันให้ผมดูแลเพื่อนๆนะครับ LINE @bomb88 ทักมาหลังไมค์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามกด subscribe ให้ผมและทีมงานกันสักหน่อยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้ครับเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ